สวัสดีครับวันนี้พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวนะครับมารีวิว ขลุ่ย วันนี้ก็จะมีขลุ่ยที่เตรียมรีวิวแล้วก็เตรียมจัดส่งนะครับอยู่ หลายเราพอสมควรนะครับแต่ว่า ขลุ่ยเราอื่นเนี่ยชนิดอื่นเนี่ยเป็นขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดก็มีรีวิวไว้แล้วแต่สำหรับ3เรานี้นะครับเป็นขลุ่ยที่ ลูกค้าได้ สั่งมา นานแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จัดส่งให้สักทีเนื่องจากติดภารกิจในช่วงที่ เปิดเทอมใหม่ด้วยแล้วก็ มีงานอื่นนะครับมีงานอื่นผมต้องขอกราบอภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ซึ่ง3เรานี้เป็นขลุ่ย PVC 25 มิลนะครับ เลี่ยมทองเหลืองเป็นรุ่นสีขาวนี่จะเป็นรุ่น ขวัญตะการนะครับขลุ่ยขวัญตะการคีย์ A แล้วก็คีย์ B flat แล้วก็ สีดำนี่ก็จะเป็นสุวรรณการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวขวัญตะการก่อนก็คือสีขาวอันนี้เป็นขลุ่ยของพี่เผานะครับยะลานะครับ ก็ นานพอสมควรนะครับต้องใช้คำว่านานพอสมควรนานมากที่ผม ค้างงานพี่เผาไว้เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวเสียงแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็จะจัดส่งนะครับ ให้พี่เผาฟังด้วยแล้วก็ให้ ทุกท่านที่เป็นผู้ติดตามนะครับได้รับฟังด้วยส่วนขลุ่ยสองเราเนี่ยที่ผมจะทำรีวิวในวันนี้นะในคลิปนี้ เป็นขลุ่ยที่รีวิวก่อนจัดส่งนะครับก็ ไม่มีขายนะครับตอนนี้ไม่มีขายถ้าใครสนใจก็ ต้องสั่งเข้ามา ก็รอคิวทำเหมือนเดิมครับ สำหรับคีย์ A และคีย์ B flat เนี่ยคีย์ A นี่จะต่ำกว่า B flat ครึ่งเสียงนะครับถัดจาก A ก็จะเป็น B flat นะครับติดกันครึ่งเสียงห่างกันครึ่งเสียงนะครับลองฟังเสียงความต่างนะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวโน้ตที่มันเป็นครึ่งเสียง ทีกับโดแล้วกันครับทีกับโดเป็นครึ่งเสียงนะถ้าเสียงต่ำเนี่ย ตัวนี้ต้องเป็นทีแล้วก็ตัวนี้ต้องเป็นโดนะครับก็คือจับทีแล้วก็จับโด เห็นไหมครับเปิดนิ้วค้ำนะครับ B flat เนี่ยเปิดนิ้วค้ำแล้วต้องเป็นเสียงเดียวกันอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง คีย์ที่ต่างกันครึ่งเสียง อ๋อไม่ใช่ผมอันนี้ผิดมันต้องเป็นอย่างนี้สิเดี๋ยวนะ ต้องผมจับผิดนะครับไอตัวต่ำกว่าเนี่ย A เนี่ยต้องเป็นตำแหน่งโดเพราะมันต่ำกว่านะมันต้องเป็นตำแหน่งโดก็คือจับโดสูงเปิดนิ้วค้ำไว้อันนี้ต้องเป็นตำแหน่ง T นะ B flat เป็นตำแหน่ง T แล้วจะได้เสียงเดียวกัน นะครับครึ่งเสียงห่างกันครึ่งเสียงเพราะว่าทีกับโดเนี่ย ระดับเสียงมันต่างแค่ครึ่งเสียงและอีกจุดหนึ่งก็คือมีฟา มีฟาต่างกันครึ่งเสียงถ้าตัวนี้เป็นฟานะครับ B flat ก็ต้องเป็น เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นมี B flat ก็ต้องเป็นฟา ตัวนี้เป็นฟามีแฟลตก็ต้องเป็นมีสับสนละ เดี๋ยวลองดูนะ อ๋ออันนี้เป็นมี B flat เป็นมีตัวนี้ต้องเป็นฟา ไปมาเริ่มสับสนเนี่ย ประมาณนี้นะครับจะเป็นเสียงเดียวกันของครึ่งเสียงแต่ต่างโน้ตแค่นั้นเองเดี๋ยวลองมาฟังเสียงโน้ตพื้นฐานก่อนนะครับโน้ตพื้นฐานโดเรมีฟาซอลลาทีโดแล้วก็ครึ่งเสียงนะครับ เริ่มจากคีย์ A ก่อนนะครับขลุ่ยคีย์ A นะฮะ ลองฟังเสียงสูงนะครับ เดี๋ยวลองฟังครึ่งเสียงนะครับโครมาติก12ครึ่งเสียงนะครับ อันนี้12ครึ่งเสียงต่ำต่อไปเป็น12ครึ่งเสียงสูงครับ เดี๋ยวรอลบไปก่อน12ครึ่งเสียงสูง นะครับ12ครึ่งเสียงสูงนะ เนี่ย12ครึ่งเสียงสูงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองทดสอบอีกราวหนึ่งซึ่งเป็นคีย์ B flat ในลักษณะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นคีย์ B flat นะ งานสวยๆถอดไม่ได้นะครับถอดไม่ได้ห้ามไปถอดเป็นงาน สวยงามครับเพื่อความสวยงาม 12 ครึ่งเสียงโครมาติกนะครับ 12 ครึ่งเสียงสูงครับ นะครับ12 ครึ่งเสียงสูงนะครับ12 ครึ่งเสียงต่ำ12 ครึ่งเสียงสูงนะครับแล้วก็เป็นโน้ตปกติทั้งต่ำและสูงนะครับ ขลุ่ยที่ มีการระบุสเปคว่า เสียงดีเสียงตรง ครบทุกตัวโน้ตนะครับอันนี้เป็นการเพิ่มเติม ก็รีวิวด้วยแล้วก็ให้ ความรู้ในเชิงของหลักการเหตุและผลด้วย ขลุ่ยที่มีประสิทธิภาพนะครับ ตามสเปคที่ประกอบการโฆษณานะครับ เสียงดี ฟังด้วยหูได้แต่เสียงตรง คีย์เสียงครบ ฟังด้วยหูยากถ้าไม่มีประสบการณ์หรือความชำนาญจริงๆนะครับก็ใช้ tuner เทียบเหมือนที่ผมเคยทำคลิปแนะนำนะครับมีค่าสูงต่ำได้1ขีด โดยประมาณถ้าเกินกว่านี้มันจะเพี้ยนนะครับ แต่ กรณีอากาศร้อนเย็นมีผลแน่นอนครับแต่ก็ต้องดูอีกทีมันคืนได้เรื่องอากาศเนี่ยพออากาศเป็นปกติมันก็คืนละ แต่ในเรื่องของเสียงครบนะครับแน่นอนเสียงสากลมันมี12ครึ่งเสียง นะครับไม่ว่าจะเครื่องดนตรีชนิดไหนก็มีอยู่12ครึ่งเสียง เรียงกันขึ้นไปนะครับแล้วจาก A flat ไปจนถึง G นะครับมีทั้งหมด12ช่วง12ครึ่งเสียง ถ้าเสียงครบทุกตัวโน้ตก็ต้อง ครบ ก็ต้องมีเป่าให้ชมได้ครบแล้วก็มีตำแหน่ง ต้องรู้ตำแหน่งที่ชัดเจนไม่ใช่ว่า พอเรานี้ เป่าอย่างนี้อีกเราก็จับอีกอย่างนะครับ พูดง่ายๆก็คือขลุ่ยร้อยเราพันเราเนี่ย ถ้ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันต้องจับ ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่เรื่องของ การทดนิ้วการอะไรบางตัวก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ ขลุ่ยเรานั้นๆอีกทีแต่ว่ามันต้องอยู่ในตำแหน่ง เดียวกันอย่างเช่นอย่างเงี้ย ต้องอยู่อย่างนี้อันนี้ก็ต้องอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาอยู่อย่างนี้หรืออย่างนี้อะไรประมาณนี้ก็ต้องมีตำราได้อันนี้คือ คำว่าตรงครบนะครับตรงครบต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองฟังเพลงสักนิดหน่อยนะครับเพลงที่ เป่า ด้วยขลุ่ยสองเรานี้ก็พอเป่าเป็นตัวอย่างนะครับอันคีย์ A นี่เดี๋ยวขอเป่าเป็นเพลง My Heart Will Go On แล้วกันนะครับพอประกอบนะครับอาจจะ จบเพลงหรือไม่จบเดี๋ยวดูอีกทีนะครับลองฟังกันเลยนะครับอาจจะเป่าผิดพลาดบ้าง ก็เพื่อรีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็มีเป่าผิดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงคีย์ B flat ดูพอเป็นตัวอย่างนะครับประกอบของเสียงขลุ่ยที่เวลานำโน้ตต่างๆมาประกอบเข้าเป็นเพลงเนี่ย จะเสียงจะออกมาไพเราะประมาณไหนนะครับคีย์ B flat นี่ จะเป่าเป็นเพลง เดือนเพ็ญก็เป่าบ่อยแล้ว น้ำตาแสงใต้ก็บ่อยแล้วมนต์เมืองเหนือก็บ่อยแล้ว เอาเพลง อันนี้ก็ได้ครับผมไม่ค่อยได้เป่า บ่อยเท่าไหร่ยกเว้นไปเป่ากับแอปเพลงเสน่หานะครับ เดี๋ยวลอง ฟังแบบ เพลงที่เพราะๆช้าๆดูบ้างนะครับ ไล่ก่อนนะครับ โอเคครับ นะครับก็พอ ประกอบรีวิวนะครับ อาจจะเป่าไม่ค่อยจบเพลงนะครับก็จะเป่าพอ ให้ฟังเสียง เพลงจากขลุ่ยสองเหล่านี้นะครับซึ่งสองเหล่านี้นะครับเตรียมจัดส่งไปที่สเต็งนะครับจังหวัด ยะลานะครับจังหวัดยะลา ก็ อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะฮะ ซึ่ง พี่เผาเป็นลูกค้าประจำผมเลยก็ว่าได้สั่งขลุ่ยผมเยอะมากนะครับซึ่งสองเหล่านี้นะครับ เป็นงานที่สวยงามเลยทีเดียวเนี่ยให้ชมนะครับ มีโลโก้หนึ่งขลุ่ยบรรเลงรูปแบบการเลี่ยมไม่เหมือนใครนะครับเป็นการเลี่ยม หลายท่านจะถามผมมาว่าขลุ่ยผมทำไมเลี่ยมแบบนี้นะครับมันมีเหตุผลในตัวนะครับหนึ่งการหลุด เพราะว่าการสมาน นะครับการสมานระหว่าง PVC กับ PVC เนี่ยมันเชื่อมต่อกันได้ดีกว่าโลหะกับ PVC นะฮะ หนึ่งการหลุดนะครับสอง เวลาเราเป่าเนี่ย ปากเราจะไม่ได้สัมผัสกับเหล็กนะครับซึ่ง ถามว่าเป็นอะไรไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุผลอื่นเหตุผลเดียวนะครับก็คือ ถ้าทุกท่านมีขลุ่ยที่เลี่ยมโลหะ ที่เป็นทองเหลืองนะครับตรงด้านล่างนะที่ปากเราจะคาบอยู่นะ ตรงด้านล่างตรงเนี้ย จะเป็นรอยปาก จะเป็นสีที่คล้ำไม่เหมือนที่อื่นถ้ามันแน่นอนครับทองเหลืองนี่ประมาณ1เดือนสีมันก็จะเริ่มคล้ำละก็คือเกิดการ ไม่มีเงานะฮะแต่ว่าตรงปากเราเนี่ยมันจะเป็นมากถ้าเราดูแลเป็นประจำก็ดีนะฮะ ก็เลยเป็นวิธีการเลี่ยมที่ไม่เหมือนใครนะฮะ แล้วก็หลักๆก็คือการหลุดด้วยครับเพราะว่าไอตัว PVC เนี่ยเวลามันสมานด้วยกาวนะมันประสานกันด้วยกาวเนี่ยยึดติดดีกว่าโลหะ ก็คือกันในตัวโลหะเนี่ยมันหลุดออกมาถามว่ามีไหมมีนะครับมีเยอะเหมือนกันนะครับที่ว่าหลุดนะครับที่เลี่ยมไว้ข้างนอกนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ขลุ่ยสามท่อนนะครับมันทำมาเพื่อความสวยงามครับเพื่อความสวยงามเท่านั้นไปขลุ่ยต่ออย่าไปดึงออกนะแล้วก็การเก็บรักษาก็ ต้องรักษาดีครับถ้าเอาไว้แบบต้องถูกกดทับอะไรเนี่ยเสี่ยงที่จะหักได้นะเพราะมันเป็นงานต่อเพื่อความสวยงามแต่ก็ไม่ได้บอบบางถึงขนาดนั้นนะครับมีพู่แถมพู่สวยๆแล้วก็มีถุงขลุ่ยนะครับแล้วก็ชุดนี้เดี๋ยวน่าประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวผมจัดการเตรียมจัดส่งไปให้นะครับก็รอ เตรียมแพ็คเตรียมรอบส่งด้วยนะครับสำหรับ รีวิวคลิปนี้นะครับก็ สมควรแก่เวลานะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เผานะครับ ที่อุดหนุนขลุ่ยผมเสมอมานะครับ ก็ชุดนี้อาจจะนานหน่อยต่อไปก็จะเป็นคู่ขวัญนะครับปากนกแก้วบนนะครับคีย์ B flat และคีย์ C ก็จะตามกันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม1ขลุ่ยบรรเลงนะครับก็ขอจบรีวิวขลุ่ยขวัญตระการนะครับอันรุ่นนี้เป็นขลุ่ยขวัญตระการนะครับคู่ขวัญเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับการเลี่ยมก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่จะใช้สีขาวเลี่ยมทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ขลุ่ยขวัญตระการคีย์ A และคีย์ B flat นะครับก็ขอจบรีวิวก่อนจัดส่งนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ1ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ